ใครที่มีสินเชื่อมากมายหลายตัว ในแต่ละเดือนเนี่ยจะต้องปวดหัวกับมันทุกเดือน ถ้าคุณเป็นคนที่หนี้เยอะแบบนั้น คุณไหวหรือเปล่า แต่ถ้าคุณไม่ไหวจริงๆ อยากจะรวมหนี้บ้างไหม มันจะทำให้อาการปวดหัวทุกเดือนของคุณเบาลงได้ เครียดลงน้อยลงด้วย ผ่อนหนักเป็นเบาได้เยอะ แถมบางที คุณเองก็มีเงินเหลือใช้อีกด้วย ใครที่อยากจะรวมหนี้จริงๆแล้วมันก็มีหลายแหล่งหลายที่มากมาย คือสามารถจะรวมได้หมดนั่นแหละ ซึ่งที่นี่ก็เช่นเดียวกันเป็นอีกหนึ่งแหล่ง เป็นแหล่งรวมหนี้ซึ่งไม่ค่อยมีใครได้รู้นัก หากคุณเป็นหนี้หลายๆทาง เช่นจะเป็นหนี้บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรือว่าหนี้สินอื่นๆที่มี คุณมาขอการอนุมัติสินเชื่อกับเขาที่นี่ แล้วก็เอาไปปิดภาระหนี้ของคุณได้หมด แล้วก็คุณก็มาผ่อนแบบรายเดือนแล้วล่ะ ผ่อนทางเดียวซึ่งข้อดีก็คือว่าการผ่อนจ่ายเนี่ยมันก็จะน้อยลงกว่าตอนที่คุณเคยจ่าย ดอกเบี้ยมันก็ถูกลงกว่าเยอะ เงินเดือนของคุณมันก็จะเหลือมากขึ้น และสุดท้ายแล้วก็จะทำให้คุณปลดหนี้ได้ง่าย แถมไวขึ้นด้วย แต่ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเหมือนจะดี การมีวินัยที่ดีการไม่ก่อหนี้เพิ่ม ก็จะทำให้คุณเนี่ยประสบผลมากขึ้น และตัวเลือกในวันนี้อยากให้คุณได้ลอง เพื่อเป็นภารกิจพิชิตหนี้เยอะของคุณ ซึ่งต้องแนะนำว่าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะ ที่จะให้เงินก้อนแถมได้เงินก้อนโตๆอีกด้วย ฉะนั้นมันสามารถจะไปปิดหนี้เดิมๆของคุณได้แบบง่ายดายกับสินเชื่อส่วนบุคคล Personal Cash จากธนาคาร CIMB ไทย ซึ่งก็ต้องระวังของปลอมกันด้วย ตัวนี้เป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายสมัครง่าย แต่ว่าการอนุมัติจะยากง่ายนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล สินเชื่อนี้ไม่ต้องค้ำเลย ไม่ต้องหาคนค้ำไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ คือไม่ต้องหาอะไรมาทั้งนั้น เวลาจ่ายคืนก็จ่ายเท่าๆกันทุกๆเดือน ดอกเบี้ยก็ลดต้นลดดอกด้วย ซึ่งดอกเบี้ยต่ำสุดของที่นี่ก็คือ 9.99% ต่อปี และสูงสุดก็คือ 18.99% ต่อปี จะเห็นว่าการที่มันลดต้นลดดอก คือแรกๆดอกก็จะสูง หลังๆดอกก็จะน้อยลง การปิดการโปะจบได้ด้วยตัวคุณเองได้เสมอ วงเงินในส่วนที่จะอนุมัติให้คุณได้ก็คือตั้งแต่ 20,000 จนถึง 2 ล้านบาท ระยะเวลาในการผ่อนต่ำสุดที่ 1 ปี สูงสุดที่ 6 ปี คือดอกเบี้ยนะ พิเศษมาก 9.99% คือจะให้กับทุกคนเลยนะ ที่สมัครสินเชื่อตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 พฤษภาคม 67 แล้วหลังจากนั้นมีอะไรจะเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็ให้คุณติดตามข่าวสารได้ทางธนาคาร ต่อไปในเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็เอกสารที่ต้องใช้ ในส่วนนี้คุณก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะ เริ่มกันที่คุณสมบัติของผู้กู้กันก่อน คือจะกู้ได้ทั้งพนักงานประจำข้าราชการเจ้าของกิจการ ที่มีอายุ 21 ปีจนถึง 59 ปี ซึ่งในส่วนนี้รวมระยะเวลาในการผ่อนคืนไปแล้วก็ต้องไม่เกิน 60 ปีนะ สัญชาติไทย คนที่มีรายได้ประจำนะ 20,000 บาท คุณก็สามารถจะเลือกรับดอกเบี้ยได้ 18.99% หรือไม่ก็ 19.99% คือต่อปี ส่วนคนที่มีรายได้ 30,000 บาทก็เลือกรับดอกเบี้ย ต่ำสุดคือ 9.99% หรือไม่ก็ 14.99% 16.99% 17.99% หรือไม่ก็ 14% ต่อปี ส่วนคนที่มีรายได้มากกว่า 50,000 บาท อันนี้รับดอกเบี้ยไปเลยนะที่ 15.99% ต่อปี คุณจะเห็นเลยว่าคนที่มีรายได้ประจำเยอะๆ ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปเนี่ย เขาจะได้ดอกเบี้ยที่มันก็ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงเกินไป ในส่วนของเอกสารกันบ้าง คุณก็ใช้สำเนาบัตรประชาชนนี่แหละ แต่ถ้าหากว่าคุณใช้เป็นพวกสำเนาบัตรข้าราชการ หรือว่าบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจ ในส่วนนี้เนี่ยคุณจะต้องแนบทะเบียนบ้านเข้ามาด้วย สำเนาสมุดเงินฝากธนาคารหน้าแรกอันนี้เอาไว้เพื่อโอนเงินกู้ให้กับคุณ เอกสารแสดงรายได้นะอย่างใดอย่างหนึ่งมี3 choice choice แรกก็คือสลิปเงินเดือนตัวจริงย้อนหลังไม่เกิน 6 เดือน หรือไม่ก็สลิปเงินเดือนก็ได้นะ ย้อนหลังไม่เกิน 2 เดือน แล้วก็สำเนาบัญชีเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือน choice 2เนี่ยสลิปเงินเดือนก็ได้ที่พิมพ์จากคอมพิวเตอร์เอาแบบเดือนล่าสุด แล้วก็สำเนาบัญชีเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือน และ choice 3เนี่ยก็คือหนังสือรับรองเงินเดือนฉบับจริงเลยนะ ย้อนหลังไม่เกิน 2 เดือน แล้วก็สำเนาบัญชีเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือน ใครที่อยากจะได้สินเชื่อตัวนี้ คุณก็ทำการสมัครได้ แต่ก็ระวังของปลอมกันด้วย จริงๆแล้วคุณก็คงแยกไม่ออกนั่นแหละว่าไหนของจริงของปลอม แต่ให้คุณสังเกตว่าของแท้จริงๆในโลกเนี่ยจะไม่มีหรอกที่จะมาเรียกเก็บค่าใช้จ่าย หรือว่าจะเรียกเก็บเงินก่อนทุกกรณี ฉะนั้นการสมัครก็ทำได้ผ่านเว็บไซต์ของธนาคาร CIMB ไทย หรือไม่ก็ผ่านแอปของ CIMB ไทย Mobile หรือไปสาขาก็ได้นะ แต่สาขาเนี่ยมันมีน้อยแล้ว ถ้าจะสะดวกที่สุดจริงๆตอนนี้คือทำผ่านออนไลน์นั่นแหละ ใครอยากจะสอบถามอะไรโทรไปได้ที่ CIMB Thai Care Center หมายเลข 02 626 7777 หรือทักแชท Facebook ทักไลน์ตามที่คุณสะดวก เพราะว่าให้บริการทุกวันอยู่แล้ว